เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม ให้ผมด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆอย่าลืม ใส่แมส ล้างมือ รักษาระยะห่าง Social Distancing ช่วยกัน save คุณหมอคุณพยาบาลกันด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เป็นนักสะสมมือใหม่แล้วก็แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์หรือว่าเหรียญสลึงของในหลวงรัชกาลที่เก้าอีกหนึ่งเหรียญนะครับซึ่งเหรียญนี้เหรียญ สลึงนี้ครูโด่งก็เพิ่งได้มานะครับสำหรับเหรียญนี้ก็จะว่าไปก็เป็นเหรียญที่สองแล้วนะครับที่ครูโด่งได้มา ก่อนอื่นยังไงก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครูโด่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแล้วที่สำคัญเพื่อนๆจะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่มีอยู่ในช่อง สำหรับเหรียญ นี้นะครับที่ครูโด่งได้มาก็คือเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์หรือว่าเหรียญหนึ่งสลึงของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับจะเป็นเหรียญ ทองเหลืองปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สำหรับเหรียญนี้ครูโด่งได้มาเป็นเหรียญที่สองแล้วนะครับเดี๋ยวยังไงเรามาดูลวดลายแล้วก็ รูปแบบคร่าวๆกันก่อนนะครับเพื่อเป็นการเคารพตัวบุคคลแล้วก็ สถานที่ที่อยู่ในเหรียญนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับด้านหลังจะเป็นนี่นะครับผมวัดนะครับ เป็นพระบรมรูปนะครับ วัดพระธาตุมหาธาตุวรมหาวิหารนะครับนี่ สำหรับด้านหลังเหรียญนี้ ครูโด่ง พาไปเที่ยวหลายๆวัดแล้วนะครับแต่ว่าวัดนี้ยังไม่มีโอกาสได้ไปครั้งหน้าก็ไปแน่นอนนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราช นี่ครับผมถือว่าเหรียญนี้ยังสวยอยู่นะครับ แล้วก็เป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์สำหรับน้ำหนักของเหรียญนี้จะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า กรัมนะครับก็ถือว่า เล็กนะครับธรรมดาครับแล้วก็ขนาดหรือว่าไดมิเตอร์เหรียญก็อยู่ที่สิบหกมิลลิเมตร สำหรับปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อย สี่สิบเจ็ด นี่นะครับกับจำนวนการผลิตเนี่ยมากถึง หนึ่งร้อยกว่าล้านเหรียญนะครับหนึ่งร้อยสี่ล้านกว่าเหรียญเนี่ยพอมีการผลิตเดี๋ยวครูโด่งขออนุญาตขยายดีกว่าเพราะว่า เห็นไม่ค่อยชัดนะครับนี่นี่ขออนุญาตแบบนี้ก่อนเนาะเห็นชัดหน่อยสำหรับเหรียญที่มีการผลิตมาหนึ่งร้อยกว่าล้านเหรียญนะครับพอมีการผลิตเยอะโอกาสคลาดเคลื่อนหรือผิดพลาดก็เยอะนะครับก็เลยทำให้เหรียญแบบนี้มีมูลค่าสูงนะครับสำหรับเหรียญที่เป็นเหรียญ ปกตินะครับเหรียญปกติที่ยังไม่ได้ผิดปกติอะไรมากหรือว่าเหรียญ Error Coin นี่ปัจจุบันนี่ราคายังไม่เกินหน้าเหรียญเท่าไหร่นะครับแต่ว่าที่ครูโด่งเห็นก็เคยเห็นคนมาขาย สองร้อย สามร้อย เหรียญสำหรับเหรียญที่เป็นเหรียญทองเหลืองนะครับแล้วก็ขายตกหนึ่งก็เหรียญละหนึ่งบาทก็เห็นอยู่ประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเหรียญสองเหรียญนี่แทบไม่เห็นเลยนะครับแต่ครูโด่งมองว่าน่าจะเก็บเอาไว้ก่อนได้นี่คือเหรียญปกติที่อยู่ใน นำมาให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูนะครับเดี๋ยวครูโด่งให้ดูเหรียญที่เป็นเหรียญผิดปกติเหรียญที่สองนะครับนี่ครับ นี่ครับพอมีความผิดปกติแบบนี้ก็เลยทำให้ราคาค่อนข้างสูงนะครับสำหรับเหรียญนี้ครูโด่งซื้อมาในราคาสี่ร้อยบาทนะครับตอนแรกเขาขายห้าร้อยก็ต่อมานะครับเหลือสี่ร้อยบาทรวมส่งด้วยสี่ร้อยห้าสิบบาท ดูนะครับนี่ก็คือเหรียญเหมือนกันนะครับดู นี่ครับผมนี่คือเหรียญพระเศียรดูนะครับไม่ใช่เหรียญพระเศียร ตรงหรือว่าอะไรนะครับอันนี้เป็นเหรียญพระเศียรขวางนะครับเก้าสิบองศา เห็นไหมครับถ้าเกิดเป็นเหรียญลักษณะนี้ขวางแบบนี้จะมีมูลค่าก็อยู่ที่ประมาณสามร้อยบาทห้าร้อยบาทอยู่ที่ความขวางของเหรียญนะครับเห็นไหมครับนี่ถ้าเกิดเป็นพระเศียรตรงราคาก็เฉลี่ยแล้วอยู่ที่แปดร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ นี่คือเหรียญพระเศียรขวางอีกหนึ่งเหรียญที่ครูโด่งได้มานะครับเป็นเหรียญที่สองวันนี้ก็เลยนำมาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูโดยปกติแล้วจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ยจะเป็นลักษณะนี้ นี่ นี่ครับผม จะเป็นเหรียญพระเศียรกลับนะครับถ้าเกิดเป็นเหรียญหมุนเวียน แต่ว่าเหรียญที่ครูโด่งได้มาเหรียญนี้นะครับจะเป็นเหรียญพระเศียรขวางเดี๋ยวให้เพื่อนๆพี่ๆน้องดูอีกทีนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องที่มีเหรียญแบบนี้ค่อนข้างเยอะครูโด่งก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องลองลองเช็คดูให้ดีนะครับการที่จะนำเหรียญไป ทำบุญหรือว่าบริจาคที่วัดก็เป็นสิ่งที่ดีแต่อยากให้เพื่อนๆพี่น้องเช็คดูก่อนนะครับว่าเหรียญของเราเป็นเหรียญผิดปกติแบบนี้หรือเปล่า ถ้าเราไปบริจาคแบบนี้ยี่สิบห้าสตางค์ก็คือยี่สิบห้าสตางค์ครับ นี่เห็นไหมแต่ถ้าเป็นเหรียญพระเศียรขวางหรือว่าพระเศียรตรงนะครับจาก ยี่สิบห้าสตางค์จะขึ้นมาเป็นห้าร้อยบาทหรือบางทีจะกลายเป็น หนึ่งพัน บาทซึ่งเราสามารถนำเงินนั้นไปทำบุญได้มากขึ้นด้วยนะครับวันนี้ก็เลยนำข้อมูลดีๆมาบอกกล่าวเล่าความให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับผม อย่างที่บอกแล้วครับว่าช่องครูโด่ง Coin และครูโด่ง channel หลักๆแล้วเราจะเป็นช่องที่แบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเรื่องเหรียญกระสาบของสะสมนะครับบางครั้งครูโด่งก็ประกาศรับซื้อบ้างเพื่อนๆน้องๆก็ทักทายเข้ามาช่วงนี้อาจจะตอบช้าไปบ้างยังไงก็ต้องขอประทานโทษจริงๆนะครับพอ มีการทักทายเข้ามาเยอะวันหนึ่งเกือบหนึ่งร้อยข้อความนะครับบางทีก็ตอบไม่ทันนะครับบางทีก็ขอโทษด้วยนะครับแต่จะพยายามตอบให้ได้มากที่สุดนะครับถึงแม้บางครั้งเราจะไม่ได้เป็นการซื้อขายกันอย่างน้อยเราก็เป็นเพื่อนเป็นฝูงกันได้นะครับนี่นี่วันนี้ก็เลยนำมาบอกกล่าวเล่าความอย่างน้อยเพื่อนๆพี่ๆน้อง ก็จะได้จะว่าเป็นส่วนหนึ่งของช่องครูโด่งก็ได้นะครับแล้วก็เป็น ผู้มีพระคุณเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีเพื่อนๆพี่ๆน้องก็ไม่มีครูโด่งนี่คือข้อความแล้วก็ข้อมูลดีๆที่อยากจะบอกกล่าวเล่าความให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องการสะสมการ สะสมเหรียญยังไงให้มีความสุขนะครับแล้วก็เหรียญ เป็นเหรียญยังไงที่จะมีราคานะครับเพราะว่าเพื่อนๆพี่น้องบางคนไม่รู้นะครับไม่รู้ราคาจริงๆไม่รู้ราคาในกลุ่มครูโด่งก็จะพยายามครูโด่งอยู่แทบทุกกลุ่มครับที่มีการซื้อขายเหรียญเราก็ได้รู้ได้หาประสบการณ์ด้วยก็มันเป็นความสุขนะครับแล้วก็จะนำความรู้ในนั้นนำมาบอกกล่าวเล่าความให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เป็นนักสะสมมือใหม่ว่าเหรียญแบบนี้ปัจจุบันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่บางครั้งเหรียญ ก็อย่างที่บอกนะครับครูโด่งก็อีตอนเข้าวงการมาใหม่ๆก็โดนเจ็บไปเยอะเหมือนกันเหรียญ ปัจจุบันบางเหรียญนะครับอยู่ที่ร้อยสองร้อย สมัยก่อนซื้อมาเป็นพันนะครับก็จะมาบอกกล่าวเล่าความเพื่อให้เพื่อนๆพี่ๆน้องได้ทราบข้อมูลโดยทั่วทั่วกันแล้วก็จะได้มีประโยชน์เหมือนเหมือนกันนะครับ ครับผมวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ครูโด่ง Coin และครูโด่ง channel ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจที่สำคัญเพื่อนๆจะไม่พลาดโอกาสดีๆที่มีอยู่ในช่องลองลองเช็คดูนะครับ อย่างที่บอกถ้าเกิดนำไป ทำบุญหรือว่านำไปใช้ก็หนึ่งสลึงก็คือหนึ่งสลึง ยี่สิบห้าสตางค์ ก็ยี่สิบห้าสตางค์แต่ถ้าเกิดเจอเหรียญผิดปกตินี้ราคาสูงขึ้นแน่นอนครับผมวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีขอบคุณครับ
เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆอย่าลืม ใส่แมส ล้างมือ รักษาระยะห่าง Social Distancing ช่วยกัน save คุณหมอคุณพยาบาลกันด้วยนะครับ